บอกว่าพ่อเจอเขาพ่อจะเรียกว่าพ่อเสือนะพ่อ
อ๋อเหรอ เฮ้ยโอ้เราอยู่ไหน
เพราะเขาเป็นที่นี่มันเลย
อ่ะเร็วครับถ่ายแล้วครับเร็ว ตอนนี้อยู่ไหนครับ
เชียงเออแม่แรงครับ
บ้านเราอยู่อำเภออะไรครับอ่ะพิธีกรน้อยสองคนมาสวัสดีนะครับเปิดสวัสดีครับสวัสดีครับยัง
สวัสดีค่ะ
อ่าเอาไปครับพาไปเดินเลยครับไปเลยครับ
เขาบอก
นะฮะตามมาเดินได้ช้าครับพิธีกรเดินได้ช้าครับ พิธีกรเดินน้อยๆเดินได้ช้าครับแหมวิ่งไม่ต้องวิ่งครับแหม อ่ะพาไปชวนหน่อยครับพาไปชมหน่อยครับ อันนี้ที่บ้านนะครับอันนี้ที่บ้านที่เชียงใหม่อ่ะ วันนี้ สองอครับสองอโอ้อังเปาจะพารวมไปทัวร์ครับ
สามสาม เป็ดด้วย
อ่าเป็ดเดินไปเดินครับพาไปเลยครับพาไปเลยครับ นี่ฮะเขาจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับนี่ระทึกน้ำป่ามาครับนี่เขาจะเล่าให้ฟังนะครับนี่ <laughs> อยากเจออุ้งอิงใช่ไหมครับ
มีสี่คนนี่ดู อยากเยอะค่ะ
บอกด้วย
รักอุ้งอิง
เอาแย่โอ้โหแม่พักนี้จัดเลย <laughs> ท่วมเยอะไหมมันนั้นอ่า
โอ้มาเสียเพศกันเนี่ย
เอาเปล่าที่สกปรกนี่นี่อ่ะ
มาถึงเนี่ย
ไหนนี่เหรอ
แม่ใส่ปลอกคอ
หรอโอ้เจ็บดี อ่ะน้ำในตรงไหนท่วมตรงไหนเล่าสิ
เขาบอกนี้
โอ้แม่มันท่วมผ่านนี่มันเหรอ
เข้าในห้อง
โอ้
น้ำร้อนเลยพ่อ
พอกะใครหันกะ
อืม โอ้ยถล่มหมดเลยแม่
ทางนี้
ใช่ครับพ่อ
โอ้
ไปตรงนี้
เอาไปเดินไม่เอา อืม
เอา
จ้าป่าป่า
อืมเปานี่เปาเร็วลง นี่ก่อนนะครับนี่ก่อนนะครับ